สวัสดีครับพบกับเซลเบิ้มอีกแล้วนะครับวันนี้เซลเบิ้มก็มีรถเข้ามาใหม่มาฝากพี่ๆกันนะครับสำหรับคนที่มองหา SUV นะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับสำหรับคนที่มองหารถครอบครัวอเนกประสงค์คันนี้เลยครับเจ้า BMW X1 เดี๋ยวเราไปดูรถกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ครับนี่คือเจ้า BMW X1 X1 นั่นเองครับที่ เซลเบิ้มมาแนะนำนะครับต้องบอกคันนี้เนี่ยเป็นรถใหม่เลยนะครับ ที่เราเพิ่งได้มาเป็นรถปี 2022 ปี 2022 นั่นหมายความว่า BSI ของเขาก็จะจบอยู่ที่ ปี 2027 นะครับตรงว่า BSI เหลือๆเลยนะครับเหลือๆเลยนะครับนี่คือเจ้า X1 เดี๋ยวเรามาดู ด้านในตัวรถกันหน่อยนะครับอ่ะล้อแน่นอนก็ล้อขนาด 19 นิ้วนะนี่ครับล้อขนาด 19 นิ้วนะครับ เดี๋ยวดูด้านใน ยังไม่มีเจ้าของนะคันนี้นะ X1 นะครับยังไม่มีเจ้าของด้านในก็เป็นทูโทนนะครับ แบบสง่าเรียบหรูนะครับเป็นสีแบบออก เข้มๆหน่อยน้ำตาลเข้มตัดกับดำเนาะนะครับตัดกับ ดำนะครับ โอเครถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดความสะอาดให้แบบเรียบร้อยนะอันนี้เราเอามาโชว์เลยนะครับด้านในนะครับตัวเกียร์ นะครับตัวดัชบอร์ดตัวจอแสดงผลต่างๆนะครับ เรามาดูด้าน หลังกันบ้าง โอเค นะครับด้านหลังก็มีแน่นอนครับ มีตัว แอร์นะครับ เบาะสีน้ำตาลเข้มนะครับสามารถติดตั้งใส่ตัวคาร์ซีทได้เช่นกันนะครับ โอเค BSI หมดปี 27 นะครับรถปี 2022 ตัวล่าสุดเลยเดี๋ยวเราลองเข้าไปนั่งกันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเบาะแป๊บหนึ่ง นะครับขออนุญาตปรับเบาะนะครับเดี๋ยวเข้ามานั่งกันมาดูซิว่าไมเลจเท่าไหร่ยังไงเนาะ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ท โอเค ตัวไมค์ครับเมื่อกี้ขึ้น 14,000 นะตีไป 15,000 แล้วกัน14,938ต้องว่าไมล์น้อยเหลือเกินนะครับคันนี้ครับไมล์น้อยเหลือเกินปี 2022 นะครับจอแสดงผลต่างๆนะครับ โอเคครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจ X1 นะครับรถ SUV รถครอบครัวนะครับ รถครอบครัวขนาดเล็กนะครับเดินทางต่างจังหวัดนะครับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 2,010,000 บาทนะครับ 2,010,000 บาทนะครับเกิดท่านไหนสนใจครับก็สามารถติดต่อเซอร์เบิมเข้ามาได้เลยนะครับ เซอร์เบิมจะทิ้งไลน์ ID และเบอร์โทรศัพท์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย นะครับวันนี้เซอร์เบิมต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ